หูยใต้ตาฟูมาก นวัตกรรมใหม่จากพี่สาวเกาหลีเล่นกับเงินในกระเป๋าฉันอีกแล้ว ตัวนี้คือ The Awesome Patch จาก Moonshot เป็นมาร์กแบบแปะที่มีเข็ม microneedle 1,800 ด้ามข้างใน เห็นผลไวกว่าการใช้ครีมบำรุงถึง 27 เท่า แกะสติกเกอร์สีขาวออกแล้วก็แปะบริเวณที่เรากังวลเรื่องริ้วรอยได้เลย คือส่วนตัวฉันมีปัญหาเรื่องตีนกาก็เลยแปะแผ่นแปะให้ค่อนไปบริเวณหางตานิดนึง คือตอนแปะแกมันจะรู้สึกถึงเข็มจี๊ดๆด้วยนะ คือมันก็ไม่เจ็บนะแก มันคล้ายๆกับเอาตีนตุ๊กแกมาแปะที่ผิวหน้าของเราอะแปะแล้วกดเบาๆ 3-4 ครั้งให้รู้สึกว่าเข็มมันแนบไปกับผิวแล้ว เขาบอกให้แปะอย่างน้อย 4 ชั่วโมง ฉันก็เลยแปะนอนไปเลยซะ คือวันนี้ตื่นมาหน้าบวมเนาะ ไปลอกออกดูผลลัพธ์กัน เฮ้ย เกินไปอะแกดูดิ ผิวใต้ตาคือฟูมาก แล้วริ้วรอยก็คือหายไปเลย มันก็เหมือนการไปฉีดฟิลเลอร์หรือโบท็อกอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตาแบบเต็มมาก เนี่ยดูดิ ที่สำคัญคือแบบตีนกาที่ฉันกังวลก็คือตื้นไปเยอะเลย แล้วเข็มเมื่อคืน 1,800 ด้ามก็คือหายเข้าผิวไปหมดแล้ว คือประทับใจนะ ราคาค่อนข้างสูงแต่ก็เห็นผลทันทีเลย เหมาะสำหรับคนที่อยากกู้ผิวแบบเร่งด่วน เดี๋ยวฉันแปะพิกัดไว้ให้นะ